สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เกดจะพาทุกคนไปดูชุดกีฬาค่ะ request กันมาก็บ่อยแล้ว <laughs> เกดก็เคยมาถ่ายแล้วรอบหนึ่งแต่ว่าเกดทำคลิปเสีย รอบนี้มาถ่ายอีกรอบหนึ่งถ่ายเยอะๆเลย ตรงนี้เป็นตลาดเบญจวรรณนะคะ ร้านที่หนึ่งร้านที่สองนี้เป็นชุดกีฬาทั้งหมดเลยค่ะ ละแวกนี้อะค่ะ เขาจะขายชุดกีฬากัน เดี๋ยวให้ดูในร้านนะคะ ในร้านมีของเยอะมาก มารอบที่แล้วอ่ะ มารอบที่แล้วอ่ะ เขาอ่ะปิดร้านแล้วเขาก็มีหุ่นยืนอยู่หน้าร้าน 2-3 หุ่นเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ นี่เป็น QR code ของร้านนี้นะคะ มีทั้งปลีกและส่งใช่ไหม
ครับพี่
ขายซื้อแค่ไม่กี่ตัวก็ส่งใช่ไหม
ครับ
ข้างๆกันก็เป็นชุดกีฬานะคะ 80 บาท เกดจะบอกว่าทุกตอกซอกซอยอะค่ะ มีชุดกีฬานะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามาตลาดเบญจวรรณเราจะหาชุดกีฬาไม่ได้ นี่ชุดนี้เห็นไหม ชุดเด็กน่ารักจัง นี่ค่ะทุกคนขายชุดกีฬานะ Adidas อุ้ยข้างในนนก็มีนะ มองมาเห็นสีชมพูเนี่ย จริงๆที่ตลาดโรงเกลือเขาก็ฉีดวัคซีนครบ2เข็มกันหมดแล้วนะคะ เกดก็ฉีดครบ2เข็มแล้ว อยากถอดแมสอะแต่ว่ากันไว้ดีกว่าแก้ดีกว่านะ คือใส่ไว้ป้องกันอะดีแล้ว นี่เป็นกางเกงแบบนี้นะ ขาสั้น มีข้างในด้วยไม่โป๊ละแวกเนี้ยค่ะ เกือบทั้งหมดเลยนะ นู่น มองยาวไปนู่นเลยค่ะ สองข้างเลยนะอ๋อ นี่เป็นกางเกงวอร์มค่ะ เดี๋ยวเกดจะถ่ายเรื่องกางเกงวอร์มด้วย
ពេលច្រើនឯងក៏អស់ដែរចាំមើលគេធ្វើប្លុក
อุ้ยมีทั้งเสื้อทั้งกางเกงเลยนะคะ สี อ๋อ วันนี้วันที่16 เกดได้ยินเขาคุยกันว่าหวยออก82 ไม่รู้ใครถูกบ้าง อุ้ยเลี้ยวเข้าซอยมาเจอเลยค่ะ เยอะมาก สวยด้วยอ่ะ เกดขอเบอร์เขาด้วยดีกว่า เผื่อใครอยากจะซื้อของร้านนี้
ចែចំណាន
095
097
097
79 097 790
790อีกตัวหนึ่ง
เบอร์ 4ครับ
4
ครับ
095 097 7904
ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ ที่เห็นแบบนี้แสดงว่าร้านเขาขายนะคะแต่ว่าวันนี้เขาปิด นี่ตอนแรกเกดจะเดินผ่านแล้วค่ะเพราะว่าเขาก่อสร้างอยู่ แต่เกดมองไม่เห็นตรงนี้น่ารักดีค่ะ ทุกคนคะรอบที่แล้วที่เกดมาถ่ายอ่ะเกดขอเบอร์ร้านโน้นไว้ แล้วเกดทำคลิปเสียไปขอเขาอีกรอบนึงเขาจะว่าไหมอ่ะ ชุดร้านเขามีแต่สีชมพูอะค่ะน่ารักมากรอบนี้ก็ยังคงคอนเซ็ปต์นะคะสีชมพู เอาคนขายไม่อยู่ มันน่ารักมากเลยนะคะทุกคนอันนี้ชุดเด็ก อันนี้อะค่ะ สำหรับคนไซส์ใหญ่อะค่ะ ตั้งแต่เมื่อวานที่เกดมาถ่ายคลิปอะค่ะเกดรู้สึกสนุกมากเพราะว่าร้านเปิดเยอะมากแล้วก็ของขายเยอะมากเลยค่ะ จริงๆตามร้านก็จะมีนะคะ ปนๆกันอยู่อะค่ะ ร้านนี้ค่ะใหญ่มากรอบที่แล้วเกดก็เคยขอเบอร์เขาไปแล้วนะ รอบนี้ขอเบอร์เขาอีกได้ไหมเนี่ย ขอเหอะ ร้านใหญ่มากเลยค่ะ มีของเด็กด้วยนะ ของร้านเขามีเยอะมากเลยนะคะทุกคนนี่ให้ดู นี่นะคะทุกคน QR code ของร้านนี้ ของเขาเยอะมากเลยนะคะสวยๆทั้งนั้นเลยด้วย ทุกคนคะรอบที่แล้วอ่ะเกดซื้อเสื้อร้านนี้น่ารักมากซื้อไปตัวเดียวนึกเสียดายน่าจะซื้อ2ตัว โอ้ยสีสัน ของเด็กค่ะทุกคนน่ารักมาก สีสันมากมาย อุ้ยชุดว่ายน้ำ เอ้ยทุกคนร้านนี้ก็ใหญ่อะค่ะ เดี๋ยวเกดจะเข้าอีกแค่ซอยนี้ซอยเดียวนะคะเพราะว่านี่เกดยังเดินไม่ทั่วโรงเกลือนะเหลืออีกหลายซอยเลยนะ ที่ตลาดเบญจวรรณเนี่ย คือทุกซอยอะค่ะมีชุดขายกีฬาแน่นอน confirm เมื่อวานนี้ค่ะมีอยู่ร้านหนึ่งที่เกดกำลังเดินอยู่ เขาก็มาเรียกเกดว่ามามามาร้านนี้ให้ถ่ายร้านนี้ให้ถ่าย โอ้ยน่ารักมากเลยค่ะ โอ้ยทุกคนชุดกีฬาของเด็กน่ารักไหมคะ ตอนแรกว่าจะเดินอีกซอยเดียว เดินทะลุมาอีกซอยหนึ่ง โอ้ยร้านนี้ใหญ่อ่ะ สำหรับคลิปนี้คลิปชุดกีฬาเกดก็คงต้องขอจบแค่นี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย